ทำดีดี Be Good สนับสนุนโดย ขึ้นชื่อว่าการอ่านไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ล้วนสามารถเปิดโลกทัศน์เสริมจินตนาการดีๆได้เสมอนะครับรายการทำดีๆ Be Good ขอนำเสนอสถานที่ดีๆที่รับรองว่าใครที่ชื่นชอบการอ่านการ์ตูนแล้วก็ต้องถูกใจแน่นอนครับ
กรุงเทพมหานครได้ก่อตั้งห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ห้วยขวาง ซึ่งเดิมเราก็เป็นห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ทั่วไป ทีนี้ กรุงเทพมหานครได้รับการคัดเลือกจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองหนังสือโลกในปี สองพันสิบสาม เราก็เลยมาปรับอัตลักษณ์ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ห้วยขวางให้เป็นห้องสมุดการ์ตูนภายใต้แนวคิดการ์ตูนสร้างแรงบันดาลใจแห่งการอ่านซึ่งตัวการ์ตูนเนี่ยจะเป็นตัวที่จะนำจินตนาการต่างๆให้กับคนทุกเพศทุกวัยเพื่อที่จะต่อยอดไปเป็นสู่การอ่านให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
เอ๊ะแล้วนอกจากการ์ตูนต่างชาติที่เด็กไทยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับการ์ตูนจากฝีมือของคนไทยจะมีให้อ่านกันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
การ์ตูนไทยตอนนี้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะถึงว่าเราจะเอาแนวการ์ตูนต่างชาติมาวาดแต่ก็คือว่าเราก็ยังสอดแทรกความเป็นไทยของเราเข้าไปให้เด็กๆได้ซึมซับอารยธรรมหรือวัฒนธรรมของไทยเพิ่มขึ้น
แหมหากมีเวลาว่างก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมสถานที่ดีๆอย่างนี้นะครับให้สมกับที่กรุงเทพนั้นได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองหนังสือโลกและก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายติดตามได้ในรายการทำดีๆ Be Good ช่วงต่อไปนะครับ ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆกับเมนูอาหารคลายร้อนครู่เดียวนะครับ
หนูชื่อออมค่ะ หน้าที่ที่หนูภูมิใจ คือเป็นพนักงานการเงินของโรงเรียนธนาคารธกสค่ะ นี่พี่เอกเป็นผู้จัดการโรงเรียนธนาคาร คอยดูแลแนะนำลูกค้าและพนักงานค่ะ หน้าที่ของหนูคือรับฝากถอน จากนั้นส่งให้พี่ตูน พนักงานบัญชีบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ คิวต่อไปเชิญเลยค่ะ บาทเดียว ฝากได้ไหมคะ ได้จ้า
โครงการโรงเรียนธนาคารธกสช่วยให้เด็กไทยรู้จักการบริหารจัดการระบบธนาคารและมีวินัยการออม หนึ่งในการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับเยาวชน เริ่มแล้วกว่า หนึ่งพัน โรงเรียนทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ธกสทุกสาขา
ช่วงสารพันดีๆ ช่วงนี้อากาศร้อนทะลุ สี่สิบ องศาเลยทีเดียว หลายๆคนคงอยากจะหาวิธีคลายร้อนกันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้สารพันดีๆมีเมนูอาหารดีๆสำหรับคลายร้อนมาฝากครับ เริ่มจากเมนูแรกข้าวแช่อาหารไทยระดับชาววังนี่แหละครับแต่อาจจะหายากสักหน่อยแต่เมื่อทานแล้วจะสดชื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ต่อมาคือบะหมี่เย็นทรงเครื่องอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่คนไทยชื่นชอบนั่นเองครับ อีกเมนูที่อยากแนะนำก็คือมะระทรงเครื่องที่นอกจากจะเป็นตัวยาดับร้อนถอนพิษไข้แล้วยังช่วยแก้กระหายได้อีกด้วยนะครับ ส่วนเมนูเครื่องดื่มดับกระหายก็ต้องนี่เลยน้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบบัวบก น้ำใบเตยหรือน้ำแตงโมที่นอกจากจะช่วยแก้กระหายแล้วยังช่วยแก้ร้อนในได้อีกด้วยนะครับ หวังว่าคงจะได้ไอเดียดีๆในการคลายร้อนกันบ้างนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายติดตามได้ในรายการ Tumdeedee Be Good ตอนต่อไปนะครับ ทำดีดี Be Good